สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นกำลังใจ ยินดีต้อนรับเบิดสู่ผู้สู่คน เป็นผู้ที่ติดตามกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าผู้ที่มาพ้อมาเห็นกันใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ โดยเฉพาะเอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องค่ะ ที่เบิ่งแยงเป็นแฮงใจ ซอยเบิ่งคลิป ซอยแชร์คลิปวิดีโอ อย่าลืมทักทายกันคอมเมนต์ใต้คลิปนำพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มีความรู้สึกว่าทุกอย่างกลับมาให้เราได้ยิ้ม ว่าซั่น เว้าเรื่องหยังสาวน้ำยืน เว้าเรื่องช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลค่ะ หลังจากที่พ่อเอกเงียบหายไปมื้อวานเนาะ บ่มีคลิปวิดีโอให้เฮาได้เห็นกิจวัตรประจำวันคือเคยเป็น เพราะว่าโดนกระแสเรื่องของดราม่า เอิ้นว่าดราม่าเนาะ ถ้าเป็นมาม่านี่ก็ลวกใส่น้ำแซ่บไปเลยคือว่าเนาะ แต่ว่านี่โดนกระแสดราม่าตั้งแต่พุ้นละพี่น้อง ตั้งแต่คืนที่พ่อเอกกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเดินทางไปอุทุมพรพิสัย แล้วมื้อนั้นแม่หน่อยก็บ่สำบาย แม่หน่อยบ่ได้ไปนำ พี่หมอนอิงกับพี่แองจี้ก็เดินทางไปนำกัน ไปรถนำกัน ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อลูกไปนำกันสองคน คือเอฟซีที่ฮักแพงส่วนหลายพี่น้องคะ คือเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น ก็คือเอฟซีที่ฮักแพง กับเห็นถึงความตาฮัก เห็นถึงการดูแล ความเป็นพ่อเบิ่งแยงลูกเต้า เว้าจากัน ถ่ายคลิปเนาะ โน่นนั่นนี่ ก็คือพ่อเอกทำหน้าที่ของพ่อที่ถือว่าสมบูรณ์แบบแฮงจั่งซี้นะคะ ส่วนหลายเอฟซีก็จะเห็นคล้อย เห็นคล้อง สอดคล้อง เห็นสอดคล้องไปในทางเดียวกัน แต่ก็บ่วายบ่เว้นพี่น้องคะ คือเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นเอฟซีอีหลี หรือว่าเป็นผู้มาปั่นมาป่วน เอฟซีอีหลีก็อาจจะเป็นด้วยความห่วงใยที่แบบ ก็คือห่วงนะคะพี่น้อง ว่าบ่ควรให้ไปสองคน โดยความว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นซูเปอร์สตาร์นะ ซุมื้อนี้ อย่างน้อยๆก็ให้มีสามคนสี่คนไปจั่งซี้ แม่นบ่คะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความห่วงใย ถ้าคอมเมนต์ในเชิงห่วงใยแนะนำก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง แต่มันก็จะมีพาดพิงบัดตานี้ มีพาดพิงโน่นนั่นนี่ คือมันก็จะเกินไปน่ะนะค่ะ มันก็จะเกินไปจนแบบบางเทื่อมัน มันโพดไปบ่จั่งซี้ จนเกิดดราม่ามา กะดราม่าก็ไปลงที่พี่หมอนอิงนำ ว่าพี่หมอนอิงบ่ทำหน้าที่ บ่เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้สมบูรณ์แบบจั่งซี้เนาะ ต้องไปหา ต้องไปขึ้นรถกับน้องอยู่บ้านอิหยังแบบ ต้องไปส่งน้องฮอดบ้าน หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง จนพี่หมอนอิงกับพี่แองจี้ก็ได้อธิบายในคลิปสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าด้วยเหตุก็คือเป็นจั่งใดแน่ คือบ่ได้มานำมื้อนี้ คือได้มานำกันสองคนเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา แล้วก็บ่วายค่ะ ที่จะไปตกอยู่กับพ่อเอกนำ ตกอยู่กับพ่อเอก ตกอยู่กับครอบครัวของอีหล่า ตกอยู่กับแม่น้อยนะคะ ถึงความเพิ่นแนมว่าซั่นเนาะ ว่าบ่เหมาะสมที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อ ซึ่งเป็นเว้าอีหลีก็คือพ่อเลี้ยง ไปนำกันเพียงสองคนจั่งซี้ ก็จะเป็นส่วนน้อยแฮงพี่น้องค่ะ คอมเมนต์บ่กี่คอมเมนต์ดอก แล้วก็จักเป็นคอมเมนต์เอฟซีอีหลีบ่ หรือว่าเป็นผู้มาปั่นมาป่วนนะคะพี่น้อง แต่ก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา จนอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ออกมาปกป้องพ่อเอก ปกป้องแม่น้อย ปกป้องครอบครัวเนาะ โดยคำว่าอยู่นำกันมาแบบนี้ กินอยู่นำกัน เบิ่งแยงกันมาแบบนี้ ก็อธิบายได้หลายอย่างให้เอฟซีเข้าใจว่า ตรงนี้อย่าคิดหลาย อย่าอิหยัง เว้ากับเอฟซีออกมา แต่เว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง เมื่อเป็นประเด็นขึ้นมาแม่นบ่ พ่อเอกก็มีความบ่สำบายใจ เท่าที่เฮาเห็นก็คือพ่อเอกก็บ่ถ่ายคลิป แล้วก็พ่อเอกก็ได้โพสต์ขึ้นมาถึงเรื่องราวของความเป็นอยู่ซุมื้อนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบคล้ายๆ ว่าแต่กี้แต่ก่อน เฮาก็อยู่กันแบบนี้จั่งซี้ จนพ่อเอกได้โพสต์ขึ้นมาว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทองอย่างเดียว ถ้ามีเงินแล้วต้องอยู่ในสายตาคนอื่นตลอด บอกทำนั่นบอกทำนี่ ทำอะไรก็ไม่เป็นส่วนตัว ขาดความเป็นส่วนตัวของตัวเองคงไม่มีความสุข พ่อเอกโพสต์แบบนี้ ซึ่งก็มีคนไปคอมเมนต์ต่างๆ นานาอีกนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางคนคือแนมคนละมุม กลุ่มคนละอย่าง คือว่ากลุ่มคนละแบบ หลายคนก็ไปแนม แล้วแต่กี้แต่ก่อนเฮาอยากดิ้นรนมาอยู่จุดนี้อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ แล้วมื้อนี้คือโพสต์แบบนี้จั่งซี้ มันก็หลายอย่างพี่น้องคะ จนพอดีพองามซะ คือว่าเนาะ คนห่วงใยก็หลาย คนเติมกำลังใจก็มี แต่นี่ล่ะคือโซเชียลพี่น้อง จนพ่อโจก็อดบ่ได้เด้พี่น้อง พ่อโจก็เลยโพสต์เตือนสติถึงเรื่องโซเชียลนะคะ ว่าในยุคโซเชียลนี่นอกจากเพิ่นจะเป็นกำลังใจให้พี่หมอนอิงเนาะ นอกจากจะเป็นกำลังใจให้พี่หมอนอิง พ่อโจ บอสโจ ในฐานะผู้ที่อยู่กับโซเชียลพี่น้องคะ เพิ่นก็ได้โพสต์ขึ้นมาว่า เพิ่นก็ได้โพสต์ขึ้นมาว่า ยุคโซเชียลนะคะพี่น้องคะ นี่ เพิ่นก็โพสต์คือกัน ยุคโซเชียลทรงอิทธิพล เพิ่นว่านะคะ ยืนอยู่ท่ามกลางสังคมโซเชียล ปังเพราะโซเชียล มีแฟนๆ โอบอุ้มได้ดีมาจากโซเชียล รู้จักปล่อยวาง เสพพลังบวกให้มากๆ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด บริหารชีวิตประจำวันให้เป็น ก็จะอยู่ยาว ปังยาวกับยุคโซเชียล อยู่ยุคไหนก็เจอปัญหาหมด อยู่ที่ตัวเราจะบริหารชีวิต ถึงแม้โซเชียลมันน่ากลัว มุมบวกมันก็มีเยอะ บริหารให้ได้ เลือกใช้ให้เป็น หนักแน่นไว้ เดี๋ยวเสียทรงจากพวกคอมเมนต์ลบๆ จากผู้ไม่หวังดี ขอเป็นพลังบวกกำลังใจให้ทุกคนที่สู้อยู่กับยุคโซเชียล โจ ยมนินทร์ แม่นอีหลีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แม่นอีหลี เบิ่งหั้นกะจะเห็นว่ามื้อวานนี้เนาะ ตลอดทั้งมื้อเนี่ยก็คือ โดยคำว่าเฮาเสพคอมเมนต์ลบๆ นั่นล่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้พลังเฮาลดลง พลังการที่จะเหมือนพ่อเอกจั่งซี้เนาะ ก็เข้าใจเพิ่นเด้ เมื่อเพิ่นเจอกระแสต่างๆ จั่งซี้ เพิ่นก็พลังในการที่เพิ่นจะถ่ายคลิปกับครอบครัว มันบ่มีกระจิตกระใจนะคะพี่น้องคะ มันก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งคือกันนะคะ ก็ต้องออกมาแบบ ก็ต้องออกมาอธิบาย ออกมาเว้าได้หลายอย่าง แต่ว่าพ่อโจก็เตือนสติว่าให้เสพพลังบวกเนาะ คนฮักแพงเฮาบ่จักอึดจักอยาก คือมื้อคืนเนี่ย งานอยู่หนองผือ โนนกระเรนเนี่ยเนาะ พ่อโจก็พยายามบอกกับอีหล่าว่า พยายาม คือเสพแต่คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ลบๆ ให้ปล่อยผ่านจั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็คือว่าคนนะคะพี่น้องค่ะ คนเฮาเนาะ มันก็มีบ้างแม่นบ่คะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีถ้าเฮาไปอ่านหลายๆ เนี่ย มันก็จะมีคนแซะโน่นนั่นนี่ สาวน้ำยืนยังเจอเลยพี่น้อง บ่แม่นคนอื่นดอก ถ้าเฮาไปถ่ายคลิป ไปตามติดดูๆ หลาย ก็ว่าเฮาเกาะโพด เอาเงินเอาทองมาจากไส ตามแบบบ่เกรงใจเขาเลยจั่งซี้แม่นบ่ บัดนี้ถ้าเฮาบ่ตามปั๊บ เฮาออกมาแหน่ ก็ว่าเซาฮักแล้ว เซาฮักแล้วบ่ บ่สนใจแล้วบ่ หรืออิหยังหลายๆ อย่างนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นบางเทื่อสาวน้ำยืนก็ต้องยืนออกมาเบิ่งว่า เอ๊ะ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใด เฮาเป็นไผ แล้วเฮามีกำลังไหวจั่งใดเด้พี่น้อง มันก็ต้องย้อนกลับมาเบิ่งเจ้าของนำ แล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุดในพื้นที่ที่เจ้าของจะเฮ็ดได้ประมาณนั้นนะคะ สาวน้ำยืนก็เคยเจอตอนที่ ตอนที่เฮาไปอ่านได้หลายน่ะค่ะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็เมื่อยคือกันเด้ค่ะ เมื่อยคือกันว่า เอ๊ะ เฮาอยู่ดีบ่ว่าดีบ่ จั่งซี้แม่นบ่ เฮาอยู่ดีบ่ว่าดีบ่ เฮาเข้ามาหยังจุดนี้ จั่งซี้แม่นบ่ เอ๊ะ เฮาก็อยู่ของเฮามาแบบนี้มา เฮาก็มีชีวิตของเฮาแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ แล้วเฮาเกิดหยังขึ้น เฮาคือเอาตัวไปพัวพันกับจุดนี้จั่งซี้ ลางเทื่อก็เป็นน้อยๆ พี่น้องค่ะ กะต้องถอย กะสิเป็นคือพ่อเอกอะล่ะ มื้อวานบ่ลงคลิปเลยน่ะ แม่นบ่คะพี่น้อง เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ สาวน้ำยืนก็เลยแนมว่า บางเทื่อบางทีนี่ล่ะค่ะ คนอยู่ในโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลที่เพิ่นถ่ายคลิปลูกเจ้าของเนี่ย คือเพิ่นถ่ายคลิปการตามติดเกาะติดอีหล่าเนี่ย มันเป็นธรรมดาพี่น้องค่ะ เพราะว่าคำว่าตามติด เพิ่นถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะต้องมีคนแนมต่างมุม คือว่านะคะ แนมต่างมุม เพราะฉะนั้นก็จะมีความคิดเห็นหรือว่าประเด็นดราม่าขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเฮาแนมทางอีกอย่างหนึ่งก็เอาละ บ่ตกกระแส มีกระแสอยู่ตลอดจั่งซี้เนาะ แต่จะทำใจได้ส่ำใดน่ะนะพี่น้องค่ะ ก็บ่มีหยังนะคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนก็อยากจะเว้าว่ามื้อนี้เฮาเห็นความเป็นปกติแล้วนะคะ คือมีคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้เฮาได้ติดตามแล้ว ได้เป็นกำลังใจให้พ่อเอกแม่หน่อยกันต่อไป เป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกันต่อไป เอฟซีก็เริ่มใจซื่นขึ้นมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มื้อวานนี้เงียบเหงาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าสู่กันฟัง มื้อนี้เพิ่นเดินทางไปทำการแสดงที่อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง เป็นงานบ้านพ่อใหญ่คำผานเนาะพี่น้องเนาะ กะคือจะม่วนซื่นคือว่านะคะ ฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจ ไปม่วนซื่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเป็นแฮงใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งกันหลายๆ พี่น้องคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามทุกคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ